ถึงพี่ส่งโจรแต่ว่าพี่โอนไวถึงพี่ส่งโจรแต่ว่าน้องจะโดนใจ
กราบสวัสดีครับผมก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผม กับเฮียเสือสล็อตนะครับผม วันนี้ก็เอาทุนมาที่760 บาทนะ คน วันนี้ผมจะเริ่มเบ็ดที่40นะ ไม้ละ40นะครับผม เปิดหัวมาก็สวยเลยครับ หักเหรียญ K มาเชื่อมต่อ 10 Q สวยงามครับ อุ้ยสวยงาม358 บาท ไปต่อดีครับโอ้โหเกินไป เข้า scatter ทุกคน big win ไปที่ 1,000 บาทนะ เฮ้ย บ้าไปแล้ว เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยวันนี้คน เข้าเฉยวะ สวยงามหมายแรกได้อยู่ เก็บตัวคูณนะทุกคนนะ J มาสวยนั่นแหละ ขอเปลี่ยนเป็น K มาโอ้โหK มาขอเป็น10 2ช่องไปเปลี่ยนเป็น10โอ้ย DA สวย เป็น Y อู้สวยงามครับคูณ9ไปดีครับ 1,500 บาทนะทุกคนนะ โอ้โห big win ไปครับทุกคนตอนนี้1,872 บาทนะ เอาเรื่องครับบวกอีก1 free spin นะ ไปโอเคสวยเหรียญมา120คูณ11 1,320นะ อุ้ยได้10มาอีกสวยงาม เปลี่ยนไหมโอ้โหน่าจะเปลี่ยนเป็น J ช่อง2น่าจะเปลี่ยนเป็น J ช่อง2นะครับเมื่อกี้นะ โอ้โห mega win ไปนะครับทุกคน 1,500 บาทนะ J มาสวยครับคูณ15 30 บาทนะ ตอนนี้มาอยู่ที่ J อีกแล้วคูณ17ไป68 บาทโอ้โห สวยงามครับ228 บาท โอ้โหได้เคต่อสวย เจลงมาโอ้โหไม่ลง ไม้สุดท้ายนะ10สวยงาม276 บาท โอ้โหไม่เชื่อครับทุกคน โอเคครับ เข้า free spin จะได้เท่าไหร่4,000นะ ถือว่าโอเคอยู่นะทุกคนนะ 4,000 4,000 ทุน700นะทุน700นะที่ดู วันนี้อยู่มันอยู่ที่ 5,900 บาทแล้วตอนนี้ ไปต่ออีกนิดหน่อยแล้วกัน สวยได้คิว สวยงาม ไม่คอมโบเลย ไม่มาเลย สวยงามขอ10ช่องแรก สวยงามขอเจช่องแรกมา โอ้โหเกินไป ไม่คอมโบให้เลยเหรอครับเนี่ย สวยงามครับขอ10อุ้ยสวยงามสิครับยังได้อยู่ยังได้อยู่เป็นวายอู้เต็มช่อง618 บาทนะ โอ้โห คอมโบดีจัดขอ10อู้ได้10ด้วยขอเคมา อุ้ยคิวมาเคมาสวยงามสิแบบนี้ วายต่อ scatter ลงมา3นะ big win ไปที่996 บาทนะครับผม โอ้โหเสียดาย scatter มา3ตัวน่าจะเจมาช่องแรกนะ โอ้โห เริ่มไม่เข้าแล้วอ่ะ เกินไป เกินไป คิวมา สวยงาม ได้เอ้าได้เฉยคิวไม่ได้นะเมื่อกี้ สวยดีครับคอมโบเจไป ยาวสิแบบนี้ ยังไงต่อโอ้โห scatter ลงมา2 สวยงามโอ่ง อุ้ยสวยงาม โอ้โหไม่เชื่อม โอเคขอ10สวยงามโอ้โหเต็มช่องสวยงามคอมโบไปอีกสิครับแบบนี้สวยงามครับ โอ้โห456 บาทนะ เลขสวยนะเมื่อกี้ เคมาสวยงาม เหรียญวะ เจมา อุ้ยได้เชื่อม Y A ด้วยสวย ไปต่อ10 10ไม่ลง โอ้โหว้าวโอ้โห3ตัว โอ้โหไม่เข้าเลย ขอลดเบ็ดเป็น20 บาทนะทุกคนลดไม้เป็น20นะ สวย สวย เข้าสูตรไหม ลดไม้เป็น20ต้องเข้า free spin นะเพราะมันเป็นสูตรผมเอง ผมไม่บอกใครหรอกทุกคน มันเป็นสูตรนะโอ้โห มันเป็นสูตรนะ มันเป็นสูตรนะ มันต้องแตกอ่ะถ้าแตกใหญ่นี้ผมเลิกเลยนะทุกคนนะ เพื่อนๆนะผมเลิกเลยนะ นี่แหละสวย มันต้องเข้าแล้ว โอ้โหนิ่งว่ะ ยังนิ่งอยู่ยังนิ่งอยู่ โดนก็มาทุกคน อีกแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ ขอเพิ่มเบ็ดเป็น60เลยดีกว่า เข้าสูตรแล้วทุกคนเข้าสูตรแล้วตอนนี้เข้าสูตรแล้วนี่ไง นี่ไงเข้าสูตรแล้วนี่ไง เข้าสูตรแล้วเข้าสูตรผมแล้วเข้าสูตรผมแล้วนี่ไง เข้าสูตรผมแล้วนี่ไง ดูดีๆเข้าสูตรยังไง แตกเลิก คนบอกเลยครั้งนี้ ถ้าแตกเลิกนะ ขอเจลงมา เจลงมาช่องโอ้โห เคลงมาช่องโอเค สวยดิเคคูณ5ไป720ครับ ยังไงต่อ โอ้โหไม่ได้เออะ ไป สวยงามสิครับ162 บาทคูณ7ไป1,134 บาทนะ เจมาต่อ54 บาทครับผม โอ้โหโอ่งไม่ต่อถ้าโอ่งได้มานะเมื่อกี้ โอ้ถ้าโอ่งได้นะ เคสวย204จบทุกคน free spin รอบนี้ได้แค่2,256 บาทนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ ยอดเราอยู่ที่เท่าไหร่ 8,000 นะ 8,500 นะ ขอให้เล่น ให้เหลือสัก 8,000 แล้วกัน จะเหลือไหมแค่นั้นแหละ จะเหลือไหมหรือจะแตกหมื่นคนก็โอ้โห เชื่อไม่สุดว่ะเฮ้ย เกินไป สวยงามครับ90 บาท พอ ครับทุกคนครับพอแล้วโอ้โห ไม่แตกแล้ว ก็อย่าลืมนะครับทุกคนก็อะไรหากใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจได้นะครับผมเรามีกลุ่ม อยู่ใต้คอมเมนต์นะครับผมได้ description ก็อย่าลืมกันนะครับผม